สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกๆท่านนะครับ โอ้โห ตื่นเช้ามาเนาะเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับได้โพสต์รูปภาพบ้านของตนเองเนาะ มีรอยร้าวนะครับก็ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวเมื่อวานนะครับ จุดเกิดเหตุจริงๆเนาะอยู่ที่พม่านะครับโอ้โห กรุงเทพนะครับห่างจากพม่านี่ตั้ง หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับไม่นึกไม่ฝันเลย จะต้องมาเจอสภาพนะครับมีผลพวงจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ด้วยเนาะทำให้ตึกถล่มกันนะครับเมื่อวานนี้โอ้โห ผู้คนนี่ ได้เห็นคลิปต่างๆนะครับที่ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนาะ ได้โพสต์ลง TikTok นะครับโอ้โหเห็นสภาพตึกถล่มนะครับ ยิ่งเห็นที่พิษณุโลกหรือว่าสุโขทัยนะครับ แผ่นดินไหวครั้งนี้กระเทือนไปทั่วเลยนะครับขนาดสระน้ำนะครับที่เป็น ดินนะครับพื้นดินสั่น น้ำนี่โยกไปโยกมาเลยนะครับโอ้โหที่กรุงเทพก็เหมือนกันเนาะ เห็นตึกนะครับโยกเยกโยกเยกแต่เขาไม่ถล่มนะแต่ว่าน้ำนี่โอ้โหกระพือ หล่นลงมานะครับ เป็นภาพที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะครับ มีหลายๆจังหวัดเลยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานเนาะมีบ้านเรือนประชาชน จำนวนมากเลยนะครับที่มีรอยร้าว ตาม บ้านเรือนของตนเองนะครับในตึกต่างๆนะครับที่เชียงใหม่ก็มีนะครับ แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับมันเป็นภัยธรรมชาติเนาะที่ยากมากเลยนะครับที่จะคาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับใต้โลกของเรานี่มันมี อ่าก็เรียกว่าอะไรแมกมาไหมที่มันเป็นของเหลวร้อนอ่ะ ใช่ไหมตอนที่มีภูเขาไฟระเบิดอ่ะมันจะออกมาไหลมาเป็นลาวานะครับ ใต้โลกของเราเนี่ยมันมีมวลสารสารพัดเลยนะครับทั้งสารพัดแก๊สเนาะ นะครับ ได้รับความเสียหาย กันเป็นวงกว้างนะครับโดยเฉพาะพม่าเนี่ยโอ้ตึกถล่มเต็มนะครับบ้านเรือนอาคารของประชาชนนะถล่ม นะครับพังเป็นแถบๆเลยได้เห็นข่าวนะครับแต่ว่าที่น่าตกใจเลยนะครับ ก็มาตกใจกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ <laughs> ที่ต้องมาเจอ ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนี้ในครั้งนี้ด้วยเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์นะครับ บอกว่าบ้านผมเองที่จังหวัดยโสธรนะครับได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว บ้านแตกร้าวเป็นจำนวนหลายจุดมากนะครับ บ้านของผู้ใหญ่บ้านนี่ ราคาหลายล้านอยู่นะครับ เป็นที่น่าตกใจนะครับบอกบรรดา เอฟ ซี เนาะ ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์รูปภาพบ้านของตัวเอง มีรอยร้าวนะครับได้รับผลกระทบจาก แผ่นดินไหวในครั้งนี้ด้วยนะครับ และก็ได้มีบรรดา เอฟ ซี ต่างๆนะครับได้ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเยอะมากเลยนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์กันนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าเห็นข่าวบอกว่าถ้าแตกร้าวจะดีกว่าไม่แตกค่ะไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคุณบิ๊กไปดูกรมธรรม์ประกันภัยนะว่าคุ้มครองจากจากแผ่นดินไหวด้วยไหมตอนเราทำอาจจะไม่ทราบว่ามีการคุ้มครองจากแผ่นดินไหวด้วยค่ะนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะดีแล้วละค่ะไม่เป็นไรนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอ้าวไปอยู่ยโสแล้วติแผ่นดินไหวขอให้คลาดแคล้วปลอดภัยเด้อนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดูแล้วยังเคลค่ะถ้าเสาหลักมองไม่เห็นเหล็กเส้นสภาพแบบนี้มาจากการสั่นทำให้แตกร้าวไงก็ลองให้ทีมวิศวะเข้ามาสำรวจ โครงสร้างว่ามีอะไรเสียหายนะคะเพื่อความสบายใจนะครับ คอมเมนต์ต่อมาว่าเอ้าแรงไปฮอดยโสบ้านเฮาเลยติป๊าดนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่างื้อเศร้าเสียดาย ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องสู้ทุกอย่างมีทางแก้ครับเป็นกำลังใจให้นะครับนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ต่อมาบอกว่าภัยธรรมชาติเป็นกำลังใจให้ค่ะเจอทุกคนเจอ เล็กเจอน้อยนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเอาทีมวิศวกรเข้าตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะลูกและอย่าลืมตรวจ ดูตึกฟินแลนด์คาเฟ่ด้วยเพราะอุดรก็เจอผลกระทบหลายที่เหมือนกันเป็นกำลังใจให้นะคะนะครับ ได้คอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าให้กำลังใจบอสบิ๊กสู้ๆผลกระทบจากแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติไม่มีใครอยากให้เกิดแต่มันเกิดแล้วเราต้องแก้ไขบ้านใหม่ค่ะให้กลับมาสวยงามดังเดิมได้ไหมคะอย่าท้อนะครับบอส คนที่เจอหนักกว่าเราก็ยังมีนะครับนะครับนี่แหละครับนี่เป็นบรรดาคอมเมนต์ต่างๆของ เอฟ ซี เนาะที่เขาเป็นห่วงนะครับก็ส่งกำลังใจมาให้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเยอะนะครับจริงๆเยอะมากๆเลยแต่ว่าผมเอามาอ่านเพียงไม่กี่ข้อความนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน